Get Ready with Us เพิ่งทำจมูกมา
หน้าใหม่
หน้าใหม่ แต่วันนั้นเซนสิบเทคพร้อมค่ะ
พอ
ต้องตำต้องตำ
If you love me right, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. Give it to me, baby, all night. We can keep on dancing all.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Brinkkty and Friend คลิปนี้นะคะเราจะมา Get Ready with Us อีกแล้ว วันนี้เราจะไปงานอีเวนต์กัน ซึ่งลุควันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่มี plan จะไปงานอะไรก็ตามมาดูได้เลย เพราะแต่งตามได้แน่นอน วันนี้เรามาลุคอะไรนะ
ลุคแบบผิวสวยสวยๆแบบคลีนคลีนผู้ดีผู้ดีหน่อย
แบบฉ่ำ glow อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่างานวันนี้ที่เราจะไปกันนะคะ เราจะไปอีเวนต์ของวัสลีนกันค่ะ ถ้าทุกคนเห็น ad ที่เด้งมาไม่หยุดไม่พักไม่ผ่อนช่วงนี้จะเห็นสามคนที่วิ่งไปถือกุญแจ
ใช่ที่แบบผิวไม่พร้อมเลยค่ะซิส
สาว
ผิวไม่พร้อมเลยสิ หยุดหน่อยค่ะสาว ฉันมีตัวช่วยที่ Last Beauty ครั้งแรกกับการปลดล็อกผิวสวยด้วยเซรั่ม booster เข้มข้นขั้นสุดจากวัสลีน
ตอนนี้พร้อมยังคะซิส
พร้อมค่ะ
พอค่ะ sis
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำ Get Ready with me กัน เพราะวันนี้เราจะไปอีเวนต์ของวัสลีน ซึ่งเขาเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ คือหลังจากวันนั้นที่เราถ่าย ad ไปอะคือเราก็ได้เอาตัวนั้นอะมาลองใช้ แล้วคือจะบอกว่ามันใช้ดีมาก
ใช่แล้วคือสามสีมันก็คือสามสูตรที่ตอบโจทย์กับทุกวัย
ถูก ใช่
ข้อดีของอันเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่ครีมบำรุงผิวปกติ แต่มันเป็นเซรั่มเข้มข้นในการบำรุงผิวหลายๆคนแบบเฮ้ยหน้าฉันดูแลแล้วแต่ผิวลืมไปหรือเปล่า
อืม
แต่คือตัวเนี้ยมันเลิศมากๆ
อืม
เพราะมัน feel แบบเป็นหัวเชื้อเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังแต่ละอันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือจะเป็นเหมือนในโฆษณาเลย
เหมือนเลยเหรอ
สวยเลย
สวยเลยฉ่ำ glow ออร่าจับ
ออร่าจับ
ฉ่ำจริง
ผิวสวยอะไรอย่างเงี้ยอืม
มั่นใจเลยชมกันเอง ต้องบอกก่อนว่าใน ad อันนั้นอะออกมาแล้วสวยนะ
วิงจริง
สวยวิงจริง
ใสใสเลยแม่กูดูแม่กูก็บอกว่าเอ้ยนี่ลูกกูเหรอ
ใช่
มีคนบอกว่ากู acting ดี แต่วันนั้นเป็นสิบเทคเอาเป็นว่าอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไปเลยจ้า
ไม่รู้
ต้องบอกก่อนว่าคนซ้ายเนี่ยงานแรกนะ เพิ่งทำจมูกมา
หน้าใหม่
หน้าใหม่
ใช่เพราะว่าแบบอย่าต้องกูอย่าอย่าหยุดหยุดหยุดก่อน
ตอนนี้พวกเรามานอนโรงแรมกันเพราะว่ากรุงเทพรถติดเราก็เลยเปิดโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราจะไปจากโรงแรมเลยเพราะอีเวนต์เขาจัดในเมืองเนาะอันนี้เราอาบน้ำก็เสร็จแล้วตอนนี้เป็นเช้าที่สดใส
อืม
วันนี้เราก็เลยจะมาใช้อย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปอีเวนต์ไหนๆเราก็จะไปอีเวนต์เขาทั้งทีที่เราจะใช้กันก็คือ สามคนสามสีตามสีที่เราใช้ใน ad อันนั้นนะคะจะเป็นตัว
ใช่
Vaseline GlutaSmart+ ตัวนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สูตร จะเป็นเซรั่ม booster บำรุงผิวแบบล้ำลึก แล้วจะบอกว่ามันเข้มข้นมาก คือมันจะไม่ได้เหมือนครีมทาผิวทั่วไป แต่อันนี้มันจะลงลึกกว่า แล้วมันจะมีความเนื้อมันฉ่ำ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะกับทุกสภาพผิว เพราะว่าส่วนผสมในแต่ละตัวเขาคัดมาแบบปังมาก เดี๋ยวเราจะมาใช้แต่ละสูตรกันนะ ของบิงจะใช้เป็นตัวสีชมพูอันนี้นะคะ Radiance Reloader นะคะ หรือสูตรสีชมพูนะคะ ในตัวนี้เนี่ยเขาจะมีไนอาซีนามายกับวิตามินซีช่วยปลดล็อกผิวคล้ำซ้ำซากให้ผิวดู glow กระจ่างใสค่ะ
ส่วนของพิงนะคะคือพิงอะเป็นคนอาบน้ำร้อนแบบมากๆแล้วปัญหาของพิงอะก็คือผิวคันผิวลอกผิวแห้งแบบสุดๆนะคะพิงก็เลยเลือกใช้สูตรนี้นะคะชื่อสูตรว่า Moisture Magnet นะคะ สูตรเนี้ยเป็นสูตรสีฟ้ามีส่วนผสมของ Hya บี ไฟว์ Complex และ Pentavitin ช่วยปลดล็อกผิวแห้งกร้านให้ดูชุ่มชื้นและฉ่ำน้ำ
ก็ของปอมนะคะจะเป็นสูตรสีแดงสูตร โฟร์ ดี De-Aging นะคะ ก็คืออย่างเราเนี่ยวัยเข้าใกล้เลขสามเนาะผิวมันก็ต้องมีฝ่อไปบ้างนะคะ ก็เลย
ผิวอะไรนะ
ผิวฝ่อก็เลยต้องใช้สูตรสีแดงนะ สูตรนี้เนี่ยมีเรตินอลและคอลลาเจนหรือสูตรสีแดงช่วยปลดล็อกผิวฝ่อผิวดูอิ่มฟูกระชับ เหมาะกับปอมมากเพราะว่าผิวมันฝ่อมันเข้าใกล้เลขสามคือถ้าใช้อันเนี้ยมันก็จะแบบกระชับขึ้นอ้าวอันนี้เรื่องจริง
อยากได้ความนุ่มเต่งเต่งตึงอะไรอย่าง
เอ อก็คือแบบ
อืม
งี้
เอาไปให้แม่ใช้ก็ได้นะสีแดง
โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันเลยนะคะ คือขวดเขาจะเป็นอย่างนี้ จริงๆก็คือทาเดี่ยวๆก็ได้นะ หรือว่าถ้าแบบบางทีอยากได้ความเข้มข้นก็อาจจะเอาไปผสมกับครีมทาผิวที่ใช้อยู่ก็ได้
อืม
เออ
แต่จริงๆอันนี้ทาเดี่ยวๆได้เลย บิงบอกเลยนะว่ามันใช้ง่ายมากๆ อย่างสีชมพูของบิงอันนี้ขอป้ายยาข้างในมันจะมีเม็ดๆสีชมพู ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ผิวเรากระจ่างใส อย่างช่วงนี้เราออกแดดบ่อย เอ้ยเจอแดดผิวคล้ำ เราต้องการเพิ่มความกระจ่างใสแบบผิว glow ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆ คือส่วนตัวเราป้ายยาสีชมพูเพราะเราชอบมากๆ ทาแล้วมันซึมไปเลย
คือของปอมอะไม่มีเม็ดมันเป็นสูตรสีแดงใช่ป่ะแต่ว่าความดีของเขาคือมันซึมง่ายมากๆทุก
หอม
เอ้ยใช่เรา
คนคือเนื้อครีมแบบเข้มข้นนะ
เออรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายอะแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะ
เออมันซึม
ทาแล้วไงนะ บอกก่อนนะ ปกติครีมทาผิวบางอันอะทาเสร็จแล้วมันจะเหนียว
ใช่
ใช่
เออแล้วเราจะไม่ชอบแต่อันเนี้ย
เออ
texture เขามันเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นอะข้อดีเลยคือมันซึมง่ายมาก คือมันทาแล้วมันแบบรึบลงไปเลยกับผิวอะอันเนี้ยตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการการฟื้นฟูหรือว่าบำรุงผิวเร่งด่วนต้องตำต้องตำเดี๋ยวขึ้นช่องทางจัดจำหน่ายให้ด้านล่างนี้นะคะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่ม makeup กันเลยค่ะ ตอนนี้เรากาง station แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ step แรกในการออกอีเวนต์ของแต่ละคนน่ะ คือเราเคยทำคลิปแบบประมาณนี้ไปแล้วรอบนึง แต่รอบนั้นนะคือเราแต่งเหมือนกัน แต่รอบนี้เราจะแต่งเป็นสไตล์ใครสไตล์มันดีไหมเผื่อแต่ละคนจะได้ trick ที่แบบไม่เหมือนกัน อ่ะขอ step การเตรียมผิวหน้าก่อนของเพื่อนแต่ละคน ผิวไม่เหมือนกันเลยสักคน อ่ะเริ่มจากปอม
ใช่ โอเคของปอมนะคะก็จะลงเนื้อแบบมอยเจอไรเซอร์แบบว่าหนักหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆเวลาทารองพื้นนะถ้าไม่ได้ลงมอยเจอไรเซอร์หน้ามันจะแบบเป็นขุยก็คือรองพื้นมันจะลอกออกมาอันนี้ก็ลงหนักหน่อยใช้ของ Physiogel สีชมพูนะคะแล้วก็ลงกันแดด
แค่นี้เลยเหรอไม่มีลงอย่างอื่นแล้ว
อืม ไม่
primer
ไม่
โอเค
จริงๆพิงไม่ได้ลงอะไรเลยอะก่อนแต่งหน้า แต่ว่าล่าสุดอะได้ไปลองตัวนี้ของบิงมาแล้วก็อยากได้มากๆนะ อันนี้ก็เลยได้รับบริจาคมาจากบิงหนึ่งอันนะคะ ก็คือของ
ใช่
Bobbi Brown นะคะ เป็น Face Base ก็คือลงตัวนี้ก่อน แล้วเสร็จทีนี้ก็ลงกันแดดต่อ กันแดดตอนนี้ช่วงนี้ใช้อันนี้อยู่ เพราะตอนนั้นซื้อคู่ cushion แล้วมันได้ส่วนลด ก็เลยเอามาใช้ แต่ก็รู้สึกว่าพอใช้คู่กับ cushion ของเขาจริงๆมันก็ดีนะเออลองตัวเนี้ย
อืมดีนะเลิศนะจองแซมุนอะ
ไหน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 เออเออเดี๋ยวไปลองดู
จองแซมุน โอเคสำหรับเราเราเป็นคนหน้ามันเนาะคือถ้าปกติไปออกงานอะจะลงน้อยมากๆอย่างวันนี้ก็คือลงแค่เซรั่มที่เป็นแบบน้ำด้วยแล้วก็จะไม่ลงมอยเจอไรเซอร์เยอะกันแดดไม่ลงด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ากันแดดอะยิ่งทำให้มันถ้าเวลาต้องการผิวที่แบบ
อืม
อืม
ดูแน่นทั้งวันอะเราก็จะลงเป็น primer แทนพวกใน primer หรือว่าในพวกรองพื้นอะส่วนใหญ่มันจะมี เอส พี เอฟ อยู่แล้วแล้ววันนี้เราก็อยู่ใน indoor ด้วยก็ถ้าใครไปงานเหมือนกันแล้วเป็นคนหน้ามันอะบางทีกันแดดก็อาจจะข้ามไปก็ได้แล้วก็ใช้เป็นพวก
อืม
primer กับรองพื้นก็พอแล้วโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Hourglass นะคะตัว primer อันนี้ลงผิวแล้วเดี๋ยวเราตามด้วยรองพื้นนะคะสำหรับรองพื้นวันนี้บิงจะใช้เป็นตัว Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting นะคะตัวนี้ก็คือทำให้ผิวดูแบบ glow glow หน่อยคือเราผิวมันจริงแต่เราไม่ชอบให้หน้ามันตึบอะเพราะว่ามันดูแก่อะ
เออใช่
อืม
มันต้องให้ดูวาวๆนิดนึ
วาวาว
ง
ของปอมก็ ปอมจะใช้รองพื้นสองตัวผสมกันนะคะ เพราะรู้สึกว่าตัวหนึ่งแห้งไปอีกตัวหนึ่งก็คือมันไปก็เลยจะเอาเป็น วาย เอส แอล All Hour Foundation นะคะ ผสมกับ Jovina เบอร์ศูนย์สาม
พิงก็ใช้เป็นอันนี้เลยเป็นจองแซมุนนะคะ สีที่พิงใช้เป็นสี วาย สี่ รุ่นนี้มันก็จะเป็นรุ่นสีเงินนะ คือพิงใช้อันนี้ทั้ง everyday look แล้วก็ออกงานเลย แต่ว่าถ้าเวลาออกงานเราก็เน้นแบบ tap ลงไปให้มันหนาหน่อยเฉยๆอะไรประมาณนี้
เริ่มงานผิว เสร็จกันหมดหรือยังคะตรงนี้
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค ตอนนี้ผิวหน้าก็คือคร่าวๆประมาณนี้
พิงแอบลงคอนซีลเลอร์ไปนิดนึงนะคะ พิงใช้ของ Hourglass นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงที่ลงพิงก็จะลงตามแบบรอยสิวเลย แล้วก็ร่องจมูก แล้วก็ใต้ตานิดนึง
คือเราอ่ะจะใช้คอนซีลเลอร์สุดท้าย แต่ถ้าคนมีรอยสิวอาจจะต้องลงทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยลงอีกรอบนึง อันนี้จะช่วยให้มันตึบขึ้น อ่ะโอเค ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ แต่ละคนเริ่มเขียนเลยค่ะ ตอนนี้บิงเขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกัน เพราะว่าทำให้สีคิ้วมันอ่อนเนาะ ใช้เป็นของเคสนะคะ บี อาร์ หนึ่ง นะคะ อ่ะของเราแค่นี้ได้แหละคิ้ว สำหรับ palette ตาวันนี้นะคะ เราให้ ref เพื่อนว่าแต่งออกมายังไงก็ได้ให้มันดูสดใส ดูแบบ clean ดูสวย ก็ของบิงวันนี้ บิงจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ เป็น Romance Better Than Palette สีเบอร์แปด Peach Dahlia Garden นะคะ
ของปอมก็จะเป็น Tarte นะคะ แต่ว่ามันลอกไปหมดแล้ว ก็คือเป็น palette นี้นะคะ จริงๆอ่ะมันก็จะสีเยอะมาก แต่คือใช้อันเดียวก็คือแถบนี้นะคะ สีชมพู
ก็วันนี้พิงจะเลือกใช้เป็น palette ตาอันนี้นะคะของ Wake Make นะคะ สีมันก็จะเป็นสีออกแบบพีชพีชนิดนึง ไม่ชมพูมากไม่ส้มมากนะคะ
ของปอมนะคะ ก็จะลงสีอ่อนก่อนนะคะ เป็นพื้นตา ต่อมาก็จะเป็นสีเข้มนะคะ ชมพูอันนี้
ก็คือบิงใช้ palette นี้วิธีง่ายๆลงสีนี้ก่อน ที่มันเป็น glitter นี้สวยมากเลยนะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาล คืออยากให้ทุกคนซื้อไว้ก็คือจะเป็นแม็กสีนี้จะเป็น Expensive Pink Eyeshadow เอาไว้ทาใต้ตาอันนี้สวยมากๆ
ก็ของพิงพิงก็ใช้ Wake Make นะคะ ส่วนมากก็ใช้อันเนี้ยตลับเดียวเลย สีแรกที่พิงลงพิงก็จะลงไปทั่วเปลือกตาก่อนเลย ก็จะลงสีนี้นะ นี่ประมาณนี้ ทีเนี้ยก็จะใช้แบบแปรงหัวเล็กๆหน่อยนะ เอาแบบสีขาวประมาณนี้ทำหัวตา
อ่ะต่อไปขนตานะคะ วันนี้บิงจะติดเป็นขนตา คือสองคนนี้เขาไม่ได้ติดขนตา เพราะเขาต่อขนตากันอยู่แล้ว ของเราจะติดเป็นแบบนี้ ให้มันดูมีความธรรมชาติ
จีนอ่ะเนื่องจากบิงต่อขนตาวันนี้ปัดขนตาล่างแล้วกัน เป็นคีโอ เอาไว้ปัดขนตาล่างเท่านั้น เพราะเราเป็นคนมีขนตาอยู่แล้ว
ตอนนี้ตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือแก้มว่าทุกคนจะใช้สีประมาณไหนเนาะ
วันนี้นะคะผมจะใช้เป็น Bobbi Brown ตัวนี้ Brightening Brush วิธีปัดก็เหมือนเดิมนะคะ คือปัดมาถึงจมูก
ของบิงนะคะ วันนี้ใช้เป็น Benefit สี Flora Tint แล้วก็เป็น Charlotte Tilbury Pillow Talk นะคะ อันนี้ก็คือใช้ด้วยกัน เพราะว่าใช้อันนี้ก่อนแล้วก็ใช้อันนี้ตามสีมันจะดูละเลื่อแล้วก็ดูเหมาะกับลุคที่วันนี้เราจะแต่ง
ก็พิงจะใช้เป็นอันนี้นะคะ ตัวดีตัวเดิมและ Beauty สี Encourage นะคะ
Contour ไม่เสียเวลา เราจะต้องรีบเดินเรื่อง โอเคค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคนจะใช้อะไรบ้าง วันนี้เป็นโทนผิวสุขภาพดีเนาะ อันนี้จะใช้เป็นของ Haus Lab นะคะ ก็คือจริงๆอะอยากได้สีนูดเป็นพื้นก่อน เป็นอันเดียวที่พกมา อันนี้เป็นลิป Crayon แบรนด์ของ Lady Gaga สีเบอร์ศูนย์สอง แล้วเดี๋ยวข้างในจะใช้เป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ สีเบอร์ศูนย์สามค่ะ รุ่นใหม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสีพื้นๆก่อน แล้วก็สุดท้ายเพิ่มความ gloss ลิปแบบ feel วันยองเบอร์ศูนย์เจ็ดของ Ace Muse
ของพิงก็วันนี้พิงก็จะใช้เหมือนบิงหมดเลย เนื่องจากว่าพิงลืมเอาถุงลิปตัวเองมานะคะ ก็จะก๊อปตามบิงเหมือนบิงเป๊ะๆเลยเมื่อกี้นี้ ก็เริ่มจากอันนี้ก่อน
ของปอมนะคะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ กิโกะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราลงแป้งนะ คือเราหน้ามันใช่ไหม เราก็จะต้องลงแป้ง บิงจะลงเป็น twenty twenty อันนี้คือเอาไว้ขั้นตอนสุดท้าย ดีมาก อันนี้ใช้ตลอดเลยช่วงเนี้ย ก็ก่อนไปอีเวนต์เราต้องรีดชุดก่อนนะคะ ซึ่งหน้าที่รีดจะเป็นหน้าที่ปอม ที่เหลือไปม้วนผมค่ะ แยก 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 ความลับนางฟ้าออกอีเวนต์ แต่ว่าต้องเป็นผมแท้เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าใช้ผมปลอมมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว ทุกคนเห็นเวลาไปงานก็
มันก็ต้องเรียบอะเนาะ เวลาไปอีเวนต์อะเสื้อมันจะยับไม่ได้ กางเกงก็จะยับไม่ได้ ไปดูตอนเสร็จกันนะคะ
If you love me right, yeah. This could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. Give it to me, baby, all night. We can keep on.
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Get Ready with Us นะคะ อันนี้ก็คือพร้อมแล้ว Finish Look ตอนนี้พร้อมยังคะสิ
ผิวพร้อมแล้วค่ะซิส
คือเพื่อนยังแค่แบบสองอาทิตย์ ตอนนี้ก็เลยจะเป็นแบบตึงนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่านี่ก็คือ Get Ready with Us ของพวกเรานะคะ โอ้โห งานผมก็คือผมเสกกันทุกคน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันในอีเวนต์นะคะ ว่าในอีเวนต์วันนี้จะเป็นยังไง ส่วนใครอยากได้วัสลีนแบบพวกเรานะคะ พุ่งตัวไปตำกันด่วนๆ เพราะว่าน่าใช้ไม่ไหว รับรองว่าผิวออร่าแบบสุดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่อีเวนต์เลยจ้ะ